อินดี้ไทยแลนด์ Official ครับ มาฉลองงานแต่งตั้งพัดยศ พระอาจารย์ โคกก่องครับตำบลหนองบัวบาน
ตั้งใจงานบังกันเย็น ตั้งใจงาน
กำลังนี้กำลัง
กันเย็นยังการดอเล่นละพี่วังนี้ก็จะแน่อายขอพายแน่รักให้ได้จะไม่เป็นเรื่องของพี่ที่จะ
ตอนเย็นก็มาดูหมอลำใจเกินร้อยด้วยกันครับบัตรหน้างานร้อยสิบบาท
แผ่นดินกว้าง
เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ออกสาน้ำตาล้นตา นำมาด้วยหอยใจบ้างไฟแสน อีกจากสองก็ลอง สองก่อนลองก่อนลั่นอาจจะมาสลับสับเปลี่ยนศิลปินหนุ่มประจำทีมงานพอใจทางการเจ้าของ
ไปเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
ออกพรรษาน้ำตาลง เฮ้อ นับเมื่อถ้าออกพรรษาสิมาพอไอคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อมาใส่ในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งหาเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพ่อกันไหมให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไปทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หักฝากใจเมื่อนี้พันมาแม่พายหรือว่าอายนั้นเป็น น้องตั้งตารอวันของออกพรรษาเป็นอย่างอายก็มามาตัวให้ข้าอยู่รอน้องผู้สาวปากปากคืนนี้หัวใจหมดมองดังเบิ่งบังไฟพญานาคน้ำเจ้าตักไปเสียคนขอร้องตัวน้องน้องน้อง ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคนตั้งทางตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องทาง
มาฉลองตาตั้งพระยศน้ำกันครับ
ให้ฮักก็ตัวให้น้อง
กับพระอาจารย์บ้านโคกก้องครับพี่น้อง
บ่มาแต่บ่คนใสไอ้จากไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตานั่ง
ตำบลหนองบัวบาน เมื่อแรกอะมาเมืองหมอลำใจกันลอยน้ำกันบัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาทครับ
ใจออกพรรษา
ฝากกดติดตามกด
ขอ
subscribe ด้วยนะครับ
ฟังแน่
กดไลค์กดแชร์
น้อง ตารองนัดพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ทาอยู่น้องน้องผู้สาวปากขาดคนนี้หัวใจจังมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องนั่งบังไฟอีกแต่คนหัวร้องแต่ตอนน้องนั่งนองน้ำตา เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างประบอกให้น้องคนตั้งท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องตาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องตาบ่มาจอยเบาคนพิสัยไอ้จบกันไปแบบนี้ครับนะบ่เจ็บน้ำตาหน้าใสบังไฟติดเพชรเสียใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา รีบบันแม่ โอ้ ขออนุญาตเด้งดึงเด้งดึงตามคำเสียงร้อง อีกจังนึงก็ลองก็ลองตามคำสั่งจองค่ะเด้งดึงเด้งดึง สาวสาวพร้อมหรือยังจ้า ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น อายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเห็นเจ็บใจหลายแต่เศร้าสายบ่เห็นอายมาบางทีน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทั้งทิ้งหาก็ยังตามหา บ่พอมันเจ็บแท้เด้จนว่ายังเสียน้ำตาแก้มจะรอหากบ่อยากกินกันมาพอ อายยังมารอให้น้องอยู่ข้างเดียว เตรียมตัวเตรียมตัว นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด่นดึงอะเด้ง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 ดึงตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 จะเลยแอบแอวให้บ่เศร้าจะละละเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด่นดึงตกตะลึงแล้วน้องมาถึงเจอกันได้นัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube ช่องหมอลำลูกทุ่ง อินดี้ไทยแลนด์ Official ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ
ตามหาอายทั่วง ก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้า
ฉลองตาตั้งพระจดพระอาจารย์ บ้านโคกกองตำบลหนองบัวบาน
มองหาคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเห็นเจ็บใจหลายจนเป่าจนตายบ่เห็นอายมา
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผมเมื่อแรกมาเมืองหมอลำใจเกินร้อยน้ำกันบัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาทครับ
บ้านที่สุดทองกะยางตามหาเลี้ยวไปถึงชิงช้า
มากันหลายๆได้ครับพี่น้องเมื่อแรง
ก็ยังตามหา บ่พอ มันเจ็บใจ
มา รวมกันทำบุญ
จนว่ายังเสนักตะลงชะลอหากบ่อยากขึ้นมันมาพอ
มาเมืองหมอลำใจกันร้อยน้ำครับเมื่อแรง
อายมารอให้น้องอยู่ข้าง
ฝากกดติดตามฝากกด sub กด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องหมอลำลูกทุ่งอินดี้ไทยแลนด์ Official ครับ
นัดกันอยู่ข้างทะเลเด้อ
ฝากกดติดตามให้น้ำเนี่ยครับ
นัดกันอยู่ข้างทะเลเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วคู่น้องคู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาให้ว่าซ้ำเป็นแค่นั้นละเขาก็เป็นตุน้องจะเดืออยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาหยุดดึงสัญญานั้นใจละบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย
รถแห่
หัวเส้นกันยาวๆไปในรอบนี้เป็นคนลองหมอลำสปันตพี่น้องเด้อ รอบนี้ตู้ข่าวโอรัตการเกียรติหอมครับผม
รถแห่ดีซีพาวเวอร์ครับ
รักที่แม่กลองครับ
สนใจติดต่อได้ครับศูนย์แปดเก้า
เจอ
สองแปดหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดครับผม รถแห่ช่างเอกดีซีพาวเวอร์
สำเนียงแว่วหวานน้ำตาไหลย้อย นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสาน ท่องเที่ยวลอยเย้าให้ใจเบิกบานบุญคงสมทานปัดผ่านให้มาแม่กลองมาเจอกับน้องโอดา ลงเธอใจโตโสสงครามใส่น้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้ลมแดงน้ำ เมืองใสน้ำอับลา
ฝากกดติดตามนะครับ คลิปนี้เอาไว้สำหรับสักวันครับ